เจ้าของสวนทุเรียนมือใหม่ส่วนใหญ่ปลูกทุเรียนและต้นป่วยเป็นโรคเพราะไม่มีประสบการณ์ ไม่มีคนให้คำแนะนำจนอาจจะท้อและหมดกำลังใจได้ วันนี้เกษตรขั้นเทพจะพาไปดูสวนทุเรียนมือใหม่ของพี่ตุ่มตามที่หนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ใช้สินค้าของเราต่อเนื่องทำตามคำแนะนำของเกษตรขั้นเทพ จนต้นฟื้นออกดกเต็มสวน เจ้าของสวนมือใหม่ไม่อยากพลาดผลลัพธ์ดีๆ ดูคลิปนี้ให้จบ
ตอนนี้เราอยู่อำเภอหนองยาป้องนะครับ
ใช่ครับ
จังหวัดเพชรบุรี อันนี้ก็เรียกว่าบ้านอะไรครับ
บ้านผู้บอนครับ
พุบอน
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทุเรียนนี้ว่า หมู่บ้านพุบอนนะครับ อำเภอหนองยาป้อง จังหวัดเพชรบุรี ตอนนี้ทุเรียนมีเยอะมากเลยนะครับแล้ว
เยอะครับ ตอนนี้คนปลูกเยอะมาก
ปลูกเยอะเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆโทรกันมานะครับ เยอะมากเลย ตอนนี้เรามาดูทุเรียนนะครับ นี่บรรยากาศ นะครับ อันนี้เป็นแปลงเล็กนะครับ เป็นแปลงเล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
มีแปลงเล็ก
นะครับว่าที่นี่เขาก็ เริ่มสร้างผลผลิตกันแล้ว อันนี้ต้นกี่ปีครับต้นนี้
ตอนนี้น่าจะประมาณ
5 ปี
6 ปีได้
6 ปีใช่ไหม
ครับ
นะครับ ดูต้น6 ปีนะนี่นะครับ ตอนนี้ดอกกำลังห้อมเลยครับกำลังเนียวๆเลยเนี่ยนะครับ น้ำว่านเนียวๆเลยนี่ <laughs> นะครับ ตอนนี้ดอกห้อมแล้วบานแล้วนะครับกำลังขึ้นห้างแหย่นะครับ นี่ก็6 ปีเหมือนกันเนาะ
6 ปีเหมือนกันครับ รุ่นเดียวกันครับ
นี่นะครับ อันนี้ห้องพี่ตุ้มตามมีกี่ต้นเนี่ยทั้งหมดเนี่ยตรงนี้
ตรงนี้น่าจะเกือบ30ได้ครับ
แปลงเล็กเนี่ย เกือบ30ครับ ปลูกที่เนาะ
ใช่ครับ ผมมันเป็นแปลงมะนาวเก่าผมก็เลยเอามาแซมใส่ไป
อ๋อแซมไปเรื่อยๆ
ครับแซมไปเรื่อย
นะครับดูนะครับ ตอนนี้ทุเรียนอำเภอหนองยาป้องจังหวัดเพชรบุรีนะครับดู นะครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนทุเรียนเมื่อก่อนเป็นชาวสวนมะนาวเนาะ มีความรู้สึกยังไงเพราะว่าเราทำทุเรียนมันยากง่ายกว่า
โอ้มีเกษตรขั้นเทพเข้ามาง่ายครับ
อุ้ยเอาใจกันเปล่า
เพราะว่ามันง่ายมากเพราะว่าตอนที่ไม่ได้ใช้นี่ต้นแย่
ต้นอ๋อจากที่เดิมทีต้นมันแย่อยู่
แย่มาก ใช่ครับเนี่ยต้นมันจะเป็นอย่างเงี้ยแย่แบบเนี้ย
อ๋อต้นมันป่วยแบบนี้
ครับ
อ๋อนี่นี่ป่วยไหม
เนี่ยครับพวกนี้ป่วยมาแล้วครับ
โอ้ครับนี่ครับท่านผู้ชมคือส่วนมากพี่น้องเกษตรกรที่เจอเกษตรขั้นเทพเนี่ยส่วนมากจะต้นจะแย่หมดเนาะ
ใช่ครับ
ต้นป่วยๆกันหมด เนี่ยดูดิครับท่านผู้ชม นี่คือมันฟื้นแล้วใช่ไหม
มันฟื้นแล้วครับ
และไอ้ต้นใหญ่ๆที่ออกผลผลิตเนี่ยมาตอนแรกมันป่วยไหม
ป่วย
โอ้นะครับ ก็แสดงว่าใช้ตัวฟื้นเชื้อราเรามาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับอะโวคาโด
โอ้ย
ก็ออก
ลืมมองอะโวคาโดครับท่านผู้ชม ออกดอกแบบโอ้ยสะพรั่งมากเลย กำลังตื่นเต้นกับทุเรียนน้องยาป้องแล้วก็ไม่ใช่แค่ทุเรียนนะครับท่านผู้ชมนี่ เงาะ
อะโวคาโดแล้วก็เงาะ
นี่นะครับ
เงาะก็ออกดีครับ
เงาะก็ออกดีนะครับออกดูสะพังมาเลยนี่ถือว่าโหออกดีนะครับท่านผู้ชม เนี่ยบางท่านไม่เคยเห็นนะครับพี่น้องชาวจังหวัดเพชรบุรีนะครับไม่ได้เคยเห็นเงาะเพราะว่าที่เราเห็นก็จะมีโซนแก้งกระจานเนาะ
ครับ
แล้วก็มีป้าละอูนะครับแต่วันนี้เงาะ <laughs> น้องยาป้องมีแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วออกทุกต้นเลยแล้วนี่ นะครับนี่
อะโวคาโดนี่ผมนึกว่ามันไม่ออกมันออกหมดเลยอะ
โอ้โห
ผมไม่ได้เน้นด้วยนะผมซาซานเหมือนกินนี่
ตอนแรกที่มันป่วยอ่ะมันป่วยดักขนาดไหน
อ๋อป่วยเอาขั้น มันจะเรื่องมากเลยอะใบเบยเรื่องหมดเลยอะ
ทุกต้นเลย
ทุกต้นครับ
โอ้แสดงว่าใช้ของเรามานานแล้วดิ
แล้วผมก็เลยเอา ใช่ครับช่วงแล้งอะไม่ค่อยได้ฉีด
อ๋อเนี่ย
เพราะว่า
มันจะเนี่ยรอยเก้าเนาะ
ใช่ครับเนี่ยรอยเก่าเนี่ย
เนี่ยคือมันเป็นอย่างนี้ทุกต้นเลย
ใช่ครับมันเป็นแบบนี้
โอ้ยยังดีนะยังมีให้เห็น นะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนมันเป็นแบบนี้เลยนะครับที่เข้ามาฟื้นต้น นะครับ
เนี่ยแถวเนี้ยอาการป่วยอย่างนั้นเลย
นี่นะครับนี่ก็ป่วยหมดเลยนะครับจากที่มันป่วยตอนนั้นที่เราเจอเกษตรเทพเราใช้ ตัวฟื้นต้นเนี่ยกี่ครั้งที่เราใช้ไปแล้วมันมีความเปลี่ยนแปลงว่าเฮ้ย มันเริ่มฟื้นแล้วนะ
ผมใช้ไป3 ครั้งเนี่ยเริ่มแตกยอดฟื้น แล้วก็เริ่มเขียว
เริ่มเขียว
ใช่ครับ
แล้วก็เลี้ยงมันมาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับแล้วก็เลี้ยงเลย
แล้วก็มาใช้ตัวบำรุงตอนไหน
ผมก็ใช้คู่กันไปเลย
โอ้ใช้คู่กันเลย
ใช่ครับ
แสดงว่า มีเวลาดูแลมันตลอดไหม
ก็ ผมทำงานหลายอย่างอะ
ใช่เพราะว่าผมดูจากอะไรรู้ป่ะถึงได้ถามคำนี้เพราะว่าผมเห็นกระเท่านะครับ <laughs> มันขึ้นที่ต้น ก
<laughs>
ระเท่าเนี่ยถ้าว่าพี่น้องชาวสวนเนี่ยถ้าเข้าสวนตลอดบ่อยๆเนี่ยนะครับกระเท่ามันจะไม่ของต้นขนาดนี้ เห็นไหม
ใช่ครับเพราะว่าผม ทำงานหลายอย่างผม เป็นช่างมั่งแล้วก็ พอหมดเวลาจากช่างก็เข้าสวน
ก็เข้าสวน
ใช่ครับ
ครับเนี่ยเห็นไหมครับพี่น้องเกษตรกรที่ก็คือเน้นตอนนี้คือที่ออกผลผลิตในแบบนี้ก็คือเน้นทำที่เราแนะนำใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือใช้น้ำทำดอก
ใช่ครับ
อันนี้คือรดน้ำปกติดูได้เลยเพราะว่าดินมีความชื้นสูงมาก นี่ครับให้ดูเลยว่าดินมีความชื้นดีเพราะว่าดูจากสปริงเกอร์เนี่ยเห็นไหมครับเขาก็ทำระบบน้ำที่โอเคเลยเพราะว่ามันบานได้ทั่วทรงพุ่มแล้วพื้นที่เนี้ยเหมือนต้นมันที่เนาะ
ใช่ครับ
เราปลูกที่
มันที่
พอที่เสร็จปุ๊บมันได้ร่มเงานะครับข้อดีคือมันได้ร่มเงาแต่ว่าข้อเสียมันจะเวลามันใหญ่เนี่ยมันจะไปชนกันแหละนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยมันเริ่มโชยแล้ว
<laughs> พอชนกันแล้วเนี่ยเราจะทำงานลำบากแต่ถามว่าเราเอาไว้ได้ไหมได้ครับไม่เป็นไรมันก็เลี้ยงกันอยู่อย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงลมมาเงี้ยมันจะช่วยกันพยุงกันไม่ให้ต้นมันโดนปะทะลมก็ถือว่านะครับทุเรียนอำเภอหนองยาป้องนะครับส่วนของ
ใช่ครับ
นะครับคุณตูมตามเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมจากการใช้น้ำทำดอกเห็นไหมครับว่าผลผลิตออกเนี่ยเห็นไหม ต้นเตี้ยนะต้นเตี้ยมากๆเลยถือว่าทรงต้นเนี่ยสวยเลือกกิ่งพันธุ์ที่ดีนะ
เป็นหนองยาป้องนี่อร่อยนะครับ
ใช่ไหมปีที่แล้วได้ทานกี่ได้ทานไหม
ปีที่แล้วไม่ได้ทานเพราะว่า
ป่วย
เจอช่วงแล้งน้ำ
โอ้ใช่เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วแรงจัดแรงสุดๆ
ปีที่แล้ว น้ำ ไม่ได้เลย
น้ำขาดเลย
ใช่
แล้วก็ต้นป่วยด้วย
ต้อง ป่วยแล้วก็ผมก็เลยเลี้ยงน้ำค่อยๆเลี้ยงน้ำมาเรื่อยๆ
เลี้ยงเอาชีวิตมันไว้ก่อน
เอาชีวิตมันไปก่อน
อ๋อแสดงว่าปีนี้ปีแรกเลยดีเนี่ย
ใช่ครับปีแรกเลยเนี่ย
โอ้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับว่าทุเรียนนะครับของส่วนคุณตูนตามนะครับปีแรกนะครับออกผลผลิตเยอะขนาดนี้นะครับแล้วก็รสชาติเป็นยังไงวันนี้ทุเรียนอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรี โซนเนี้ยใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพมาครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้ววันนี้เรามาอัปเดตให้นะครับพาเพื่อนๆ
ปุ๋ยมา
นะครับมาดูว่าชาวสวนทุเรียนนะครับ เรียกว่ามือใหม่เลยเพราะว่าโซนเนี้ยจังหวัดเพชรเนี่ยจะดังเรื่องมะนาวแต่วันนี้เมืองเพชรบุรีมีทุเรียนเยอะมากไม่ว่าจะเป็นโซนป่าระอูนะครับที่ขึ้นชื่อมาตลอดเลยป่าระอูเนี่ยมีเป็น10 ปีแล้วแล้วก็แก่งกระจานแล้ววันนี้อำเภอหนองยาป้องนะครับก็มีไล่ๆอำเภอตอนนี้อำเภอท่ายางก็เยอะมากเพราะว่าเราดูจากอะไรเราดูจากลูกค้าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพนี่แหละเริ่มใช้กันเยอะวันนี้มันอยู่ใกล้กรุงเทพเนาะเราก็เดินทางมานะครับแล้วก็มาอัปเดตพี่น้องเกษตรกรว่าที่นี่ไม่ได้เป็นชาวสวนทุเรียนแต่เป็นชาวสวนทุเรียนมือใหม่นะครับเขายังทำผลผลิตได้เลย ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับเห็นไหมว่าการทำสวนนะครับไม่จำเป็นที่เราจะต้องมีประสบการณ์ นะครับแต่ข้ออย่างเดียวข้อให้เรามีครูแนะที่ดีแล้วมีประสบการณ์จริงเนาะ
ใช่ครับ ใช่
นะครับวันนี้เชื่ออย่างว่าที่เกษตรเทพแนะนำให้
โอ้โหเชื่อเลยเพราะว่า
ตอนแรกดูรายการเรานานไหมกว่าจะตัดสินใจ
นานอยู่เฮ้ยมันจะดีหรือเปล่านะมัน
มัน จะจริงมือเปล่า
ใช่มันถูกมันจะดีแล้วก็เลยลองสั่งมาใช้ดู
นะครับ
ใช้ไปมันใช้ได้เลยเนี่ย
พอเราสั่งเสร็จปุ๊บเนี่ยพอคนส่งมาส่งเนี่ย แล้วเปิดกล้องแล้วมีความรู้สึกยังไง
แล้วว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า
ขวดมันเล็ก
<laughs> ยังไม่มั่นใจขวดมันเล็ก
ครับ
ก็เลยลองใช้ดูโอ้ใช้ได้โอเค
ก็คือต้นเริ่มแตกใบเริ่มทำเป็นใบ
ใช่ครับ
ทองนี้ขึ้นมาเริ่มฟื้นแล้ว
ครับ เริ่มฟื้น
นะครับก็เลี้ยงมาเรื่อยจนมีผลผลิตในปีนี้แล้วก็ออกตรงฤดูกาลพอดีเป๊ะเลยนะครับอันนี้น่าจะออกช่วงประมาณเดือนมกราเนาะ
ใช่ครับช่วงเดือนมกรา
นะครับ ต้นมกราเนี่ยเราจำจุดไว้เลยว่ามันจะออกมกรานี่แหละถ้าสมมติว่าโซนเนี้ยเพชรบุรีมันออกมกราส่วนเราเนี่ยมกรามันต้องออกนะครับเดี๋ยวเราให้ดูนะครับพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับอะโวคาโดนะครับส่วนมากเราจะได้ยินทางเหนือเนาะจะเยอะเนาะแต่วันนี้มาอยู่ที่หนองยาป้อง แล้วเขาก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเกษตรขั้นเทพฉีดดูนะครับ ออกทุกรูคุ้มข้นเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคอยดูนะต้นเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาชิมที่ว่ารสชาติมันจะเหมือนทางเนื้อเปล่าเนาะ
เมล็ดยังปลูกเมล็ดนะครับ
ปลูกเมล็ดด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหปลูกเมล็ดได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยนะเนี่ย
อันนี้เมล็ดนู้นก็เมล็ด
โอ้โห
เมล็ดหมด
ปลูกเมล็ดคือว่ามันจะโตช้านะครับแต่มันโตด้วยความมั่นคงเพราะมันมีรากแก้ว ถามว่าทุเรียนยากปลูกกันไหมยากปลูกแต่ว่าทุเรียนนะมันเพาะมาจากเมล็ดพันธุ์เมล็ดป่า นะครับเมล็ดป่าเนี่ยนะครับเวลาเราปลูกไปเนี่ยต้นมันจะโตช้ามาก10 ปี 20 ปีมันยังไม่ไปไหนเลย แล้วก็เราทานเมล็ดมันเนี่ยทุเรียนเนี่ยเนาะเราเม็ดไปเพาะเนี่ยแป๊บเดียวมันขึ้นเลยนะ แต่เวลาเราปลูกเนี่ยมันใช้เวลาเป็น10 ปี 20 ปีนั่นแหละกว่ามันจะได้ผลผลิตต้องปลูกทิ้งไปเลยอะลืมไปเลยแต่ข้อดีอะไรมันมีรากแก้วพอมีรากแก้วปุ๊บมันดูดน้ำดูดอาหารแล้วมีการที่ยึดทรงมันนะครับลมมาหรืออะไรมาเนี่ยมันไม่สามารถโค่นล้มได้ง่ายแล้วข้อดีคือมันจะทนต่อโรคและแมลงแต่ทุกวันนี้เราปลูกได้แค่ต้นเสียบยอดเพราะเราก็เอาต้นพันธุ์นะครับเม็ดทุเรียนป่าเนี่ยแล้วเนาะเขาก็มาเสียบกันพอมาเสียบเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็โดนตัดรากแก้วแล้วเพราะว่าเขาต้องเปลี่ยนทุ่งเรื่อยๆจากทุ่งเล็กนะครับก็มาเป็นทุ่งเบอร์ใหญ่ใหญ่เรื่อยๆจนกว่าเราจะซื้อเข้ามาปลูกนั่นแหละเขาก็ตัดเล็มรากไปเรื่อยๆเพื่อให้รากมันไม่ขด
ใช่
สุดท้ายปุ๊บต้นทุเรียนเนี่ยมันก็เลยหาอาหารกินอยู่บนนะครับผิวดินแบบนี้แล้วก็ดูพี่น้องเกษตรกรเราคิดดูนะว่าถ้าเราขาดน้ำนะครับถ้าเราขาดน้ำรดน้ำไม่สม่ำเสมอแล้วคุมความชื้นไม่สม่ำเสมอ บางคนบอกว่าคุมความชื้นสม่ำเสมอเลยรดน้ำตลอดรดน้ำวันเว้นวันพอวันเว้นวันเนี่ยโลกมันร้อนขึ้นมาเป็น10 กว่าองศาเนี่ยนะครับพี่น้องเกษตรกรเคยทำงานกลางแจ้งเนี่ยเคยทนได้ยัน 11 โมงเที่ยงแต่ทุกวันนี้ 10 โมงนี่ต้องเดินเข้าร่มเลยไหม
โอ้3 โมงนี่ก็แย่แล้ว
9 โมงนี่แทบแย่แล้วนะครับแล้วถ้าว่าต้นไม้ยังรดน้ำวันเว้นวันเมื่อ10 ปีที่แล้วต้นไม้จะอยู่ได้ไหมพี่น้องลองคิดตามก่อนยังไม่ต้องไปเลียนแบบใครยังไม่ต้องไปตามใครนะครับเราดูว่าธรรมชาติมันเป็นไงแล้วเราปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ นะครับไม่ต้องไปทำฟังคำเขาว่าเนาะ
ใช่
ลดวันเว้นวันต้องมาว่าเราลดวันเว้นวันเนี่ยต้นไม้เราเหี่ยวเนี่ยเราจะทนได้ไหม
นั่นแหละครับ
มันทนไม่ได้เนาะมันเห็นต้นใบมันเหี่ยวเนี่ยเราก็อยากจะลดแล้วอันนี้คือ3ข้อหลักๆเลยที่คุณตูมตามทำตามเรา 1. แก้เชื้อราต้นโทรมทำตามแนะนำของเกษตรขั้นเทพเป๊ะ 2. การบำรุงต้นสะสมอาหารเพื่อจะทำดอกเนี่ยครับเขาก็ทำได้เป๊ะดูยังไงว่ามันเป๊ะ <laughs> เพราะมันออกผลผลิตก็ถือว่าเป๊ะแล้วแล้วเรามาจบขั้นตอนอีกทีเนาะตอนที่ลูกมันใหญ่แล้วดูที่ว่าผลผลิตมันออกมาเป็นยังไงทรงมันเป็นยังไงเพราะออกปีแรกใช่ไหม
ครับ ไปปีแรกนะครับ
ปีแรกเนี่ยเรามาดูทรงนะครับดูเนื้อนะครับแล้วก็มาชิมรสชาติเลยว่าอำเภอหนองยาป้องเนี่ยมันรสชาติเหมือนจังหวัดที่เขามีสวนทุเรียนหรือเปล่าฝากไว้ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับลองเปิดใจกว้างๆแล้วก็ทำตามที่เกษตรขั้นเทพแนะนำนะครับประสบความสำเร็จง่ายๆแบบสวนคุณตูมตามบ๊ายบายครับ
ชาวนาชาวสวนชาวไร่ บนแผ่นดินไทยทั่วแคว้นแดนนี้ จะปลูกอะไรก็อยากให้พืชงาม